สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องนะคะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องราวของคุณผู้ชายบ้าง
อ่าคุณผู้ชายนะ
ปกติเราชอบเอาเรื่องคุณผู้หญิงมาเมามันออกรสออกชาติ
เอาคุณผู้ชายนะคะคุณผู้ชมทั้งหลายมาฟังกันเลย
อ๋อเรื่องนี้ออกรสออกชาติ
<laughs> อะไรอะอยู่ดีๆก็ขึ้นมาอะไรเนี่ย
เรื่องนี้ออกรสออกชาติมาก
อะ มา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 ฟังกันคุณผู้ชายทั้งหลาย
หัวข้อเรื่องคือผู้ชายเลี้ยงลูก
เอ้ย <laughs> เป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยได้ยินกันนะส่วนใหญ่นะคุณผู้ชายเลี้ยงลูกเนี่ย
เขาบอกงี้เขาบอกว่าเวลาพูดถึงการเลี้ยงลูกเนี่ยก็นึกถึงคุณแม่
อ่ะ อือหือ
ถูกไหมแต่เรารู้ไหมว่า
แน่นอนสิ อืม
คุณผู้ชายเลี้ยงลูกมีข้อดี
อะไรบ้างไหน
เราไม่เหนื่อยไง
เออ
จริงๆข้อดีข้อเดียวก็จบละ
<laughs> จริง
เขาบอกว่าเฮ้ยเราต้องประหลาดใจนะว่าในมุมที่คุณผู้ชายเลี้ยงลูกเนี่ยนะคะมีข้อดีแฝงอยู่เยอะแยะมากมายเลยคุณนุกนิก
ค่ะ อืม นะอย่างน้อยก็ได้ใกล้ชิดกับลูกนะ
ข้อดีข้อที่หนึ่ง
เออ
เรามาฟังว่าจริงไม่จริง
ข้อดีเออโอเค ยังไง
มันจะขัดกับความเป็นคนไทยอะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
จริงจริงอุ้ยอยากเมามากข้อหนึ่งเขาบอกว่าคุณพ่อจะกล้าปล่อยให้ลูกอะเสี่ยงได้มากกว่า
เออ
มันไม่สนใจไง คือปล่อยให้ลูกวิ่งวิ่ง
เอา แล้วมันดีใช่ไหม
วิ่งล้มปุ๊บมันบอกไม่เป็นไร
คือลูกจะได้มีประสบการณ์อย่างนี้ใช่ไหมเออ
เขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าความเป็นแม่เนี่ยด้วยความใกล้ชิดที่ดูแลกันมาตั้งแต่ช่วงตั้งครรภ์นะคะ
ค่ะ
มักจะทำให้แม่ปกป้องลูกน้อยมากจนเกินไป
อืมทำให้ลูกเนี่ยหงอ
แต่บางครั้งเนี่ยเด็กๆก็ต้องการการเรียนรู้จากความผิดพลาดบ้างนะคะอย่างเช่นการหกล้ม
อ่า ค่ะ อืม
หรือทำบางสิ่งไม่สำเร็จเพื่อให้รู้จักระมัดระวังตัวต่อไปนะคะบางครั้งความกล้าเนี่ยก็ต้องอาศัยคุณพ่อเข้ามาปล่อยแบบให้ลูกเนี่ยลองผจญภัยดูบ้างดังนั้นคุณแม่นะคะควรปล่อยวางให้คุณพ่อเนี่ยได้มีโอกาสได้เลี้ยงลูกบ้างแต่เขาบอกว่าคุณพ่อต้องจับตาดูด้วยความเหมาะสมนะอย่างที่ดิฉันพูดอย่างตอนต้นไงคือการปล่อยให้ลูกหกล้มเพราะอยากให้ลูกผจญภัย
อืม อ๋อ อืม ดูแล อืม ค่ะ อ่าฮะ
กับปล่อยให้ลูกหกล้มเพราะมันดูผู้หญิงคนอื่นอยู่เนี่ย
<laughs> อันนี้ก็น่าคิดนะ
เอ๊ะมันเป็นคนละเรื่องนะ
อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะอ่ะ
พาลูกไปเดินเล่นห้างเงี้ยดูสาวบ้านอื่นอยู่ลูกหกล้ม
เข็นเข็นรถพาลูกไปซื้อของ
สะดุดบันไดเลื่อนลูกลงไปนู่น
เข็นรถ
รถยังอยู่
โอเค
อย่างนี้ไม่เรียกปล่อยให้เสี่ยง
ไม่ไม่ไม่ดูไม่ดูแลละอ่ะ
ไม่ใช่ อย่างนี้คือไม่ดูแล
นะคะ
สองค่ะคุณพ่อมักมีความเชื่อมั่นตัวเองมากกว่าผู้เชี่ยวชาญนี่ไงแล้วไม่งั้นเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญทำไมคะคุณพ่อ
อืม นั่นน่ะสิ
คุณพ่อจะเชื่ออะไรเอามาหน่อยดูซิไหนคุณพ่อเชื่ออะไรความพยายามที่จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดนะคะ
เออ อือหือ
มักทำให้คุณแม่เกาะติดตำรา
อืมนะคะ
จริง มักจะทำให้คุณแม่เกาะติดตำราหรือคำแนะนำมากเกินไป
หลายบ้านนะอืม
แต่อย่าลืมว่าเด็กทุกคนก็ไม่ได้มีความต้องการเหมือนกัน
อือหือ
หรือว่าพัฒนาการก็ไม่เหมือนกันนะคะคนที่จะรู้เกี่ยวกับลูกของคุณได้ดีที่สุดคือคนที่ใกล้ชิดเขาที่สุดอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง
ค่ะ อ๋อ
ความมั่นใจในตัวเองและสัญชาตญาณของคุณพ่อก็จำเป็นในกรณีที่จะช่วยทัดทานคุณแม่ที่จะอ่านแต่ตำรามากเกินไปได้
อ่ะ อย่างคุณแม่เนาะเรา อย่างคุณแม่ลูกหนึ่งเงี้ยไม่เคยมีลูกมาก่อนศึกษาจากไหนได้ใช่ไหมเราก็ต้องหาหนังสือข้อมูล
ก็ศึกษาประสบการณ์คนอื่นสิคุณพ่อจะมาสัญชาตญาณแล้วคุณลูกคนแรกคุณพ่อเอาสัญชาตญาณมาจากไหน
<chuckles> มันอาจจะมี <chuckles> อาจจะมีไงแบบมันก็แล้วแต่คนไงคุณ
แล้วสรุปคุณพ่อแอบหลุด ลูกคนที่แล้วของผมก็เป็นอย่างนี้มีกับใครมีกับใครเป็นไง
<chuckles> เออนั่นไง <laughs> อันนั้นก็เป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ <chuckles>
เห็นไหม สัญชาตญาณแต่บางทีมันจริงนะคือเราต้องสังเกตลูกเราว่าเป็นอย่างนี้เป็นยังไงบางทีในหนังสือเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอก
เออ ค่ะ อืมว่าแบบมาเต็มๆอย่างนี้นะเพราะว่าแต่ละคนนะเกิดมามันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อย่างนั้น จริงๆการเลี้ยงลูกเนี่ยคุณพ่อก็แนะนำได้คุณแม่ต้องฟังบ้างนะคะข้อ3เขาบอกว่าคุณพ่อมักไม่สนใจเรื่องหยุมหยิม
ค่ะ อ่ะยังไง
จริงๆไม่สนใจอะไรเลยแล้วก็บอกว่า
<chuckles> ก็
ความเป็นคุณนายเจ้าระเบียบอาจจะทำให้คุณแม่ดูแลความเรียบร้อยไปซะหมดทุกเรื่องเอาจริง
อืมพับผ้าตรงหัวมุมอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้บอกให้เอียง45องศาก็ต้อง 45 50 นางด่า
เออ มันไม่ได้ เออ
คุณแม่เป็นนะคะหลายๆเรื่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องระเบียบจัดมากเกินไปมันจะทำให้ลูกเนี่ยแบบ
อืม
เครียดอันนี้ดีอันนี้ดีเขาบอกว่า
เขาบอกว่าอะไร
ลูกบางคนเนี่ยมีความเป็นอาร์ติสต์สูงมีความเป็นศิลปิน
อ่า ค่ะ
เขาอยากใส่เสื้อผ้าไม่เข้ากัน
ฮึ
คุณแม่ยอมปะ
ไม่ยอมโอ้ย
ไม่ยอมคือแบบเสื้อมันต้องเข้ากันกางเกงทรงผมนี่ลูกอายแม่อายนะ
นั่นน่ะสิ โอ้เสื้อสีชมพูกางเกงสีบานเย็นสะท้อนแสงหรืออะไรเงี้ย
หนูจะมาแต่งตัวเป็นศาลพระภูมิอย่างนี้แม่ก็รับไม่ได้เห็นไหมเขาบอกว่าการทำแบบนี้ทำให้ลูกอะเสียความมั่นใจในตัวเอง
<chuckles> นะ เออ อ๋อ
ลูกจะไม่กล้าคิดอะไรอีกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้ความแนะนำแต่คุณพ่อเนี่ยเอาจริงถ้าลูกใส่แต่เสื้อกับรองเท้าไม่ได้ใส่กางเกงพ่อก็ปล่อย
อืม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  อืม อืม ปล่อยแล้ว
<laughs> เอาแล้วเนี่ย
โอ้ยไปเถอะไปเถอะนะ
ยืดหยุ่นยืดหยุ่นอย่างนี้
ปากซอยแค่นี้เองเออ
คือคุณพ่อเนี่ยจะมีการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับคุณลูกได้มากกว่า
ค่ะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
อืม เออ
ต่อมาค่ะอันนี้จริงคุณพ่อมีความเป็นเด็กสูง
อืม อ
คือลูกเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่พ่อแม่บางจังหวะเขาต้องการเพื่อน
ืม อืมอืมอืม เพื่อนอ่า
เขาต้องการเพื่อนเล่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยจะขี้อายกว่าจะไม่ค่อยกล้าเล่นกับลูกบางทีต้องเป็นระเบียบเล่นกับลูกมากกลัวลูกไม่เชื่อกลัวลูกไม่กลัว
นะค่ะ อืม อืมอืม อ่าไม่เชื่อฟังคำสั่งอะไรงี้
แต่คุณพ่อเนี่ยนะคะจะมีจินตนาการมากกว่า
ค่ะ
นะคะเช่นลูกบอกว่าเนี่ยพ่อมาขี่ม้ากันแม่แบบม้าบ้าอะไรในบ้านเราไม่มีม้าอย่างเงี้ยลูกแบบจบเลย
พ่อขี่หลังเลยอ่ะมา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 ขี่หลังพ่อ
พ่อนี่วิ่งแบบหางปลิวเลยแต่แม่นี่แบบทำลายจินตนาการลูกนะคะไม่ได้นะลูกเนี่ยก็จะไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง
เออ ใช่ นะ ค่ะ
บางทีอันนี้สำคัญนะคือบาง่ทีเราเลี้ยงลูกไปเราก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมของเราอะ
ใช อืม อืม
ไปส่งเสริมให้เขาแบบ ไม่กล้าคิดอายนะคะ
ใช่ มันก็เริ่มตั้งแต่เรื่องหยุมหยิมมาแล้วไม่กล้าคิดแล้วจะแต่งตัวอะไรฉันโดนแม่ฉันขาดตลอดเวลาเลย
จริงจริง จริง จริงจริงจริงเป็นผู้หญิงก็ห้ามใส่กางเกงจะให้ใส่อยู่ได้กระโปรงสีชมพูไม่ไหวไม่เข้ากับฉัน
นะ บ้าหรือเปล่า กระโปรงเปิดนะเออ
ข้อ5เขาบอกว่าคุณพ่อจะปล่อยให้ลูกแก้ปัญหาด้วยตัวเองค่ะละเลยปะเนี่ย
อืม อืม
คุณพ่อจะ
รู้สึกฟังมาแล้วคุณพ่อปล่อยทุกอย่างนะคะ
คุณพ่อจะปล่อยให้ลูกแก้ปัญหาด้วยตัวเองคืออย่างนี้เขาบอกว่าทันทีที่ลูกอ่ะได้ยินลูกร้องไห้อ่ะแม่ทำไง
อา ค่ะ อืม โอ๊ยรีบวิ่งไปโอ
โอ้ พุ่งไปเร็วยิ่งก๋ว่าจรวดนะคะ
อืม
แม้จะอาบน้ำอยู่ก็จะทิ้งทุกอย่างแต่พ่อจะใจเย็นกว่าพ่อจะค่อยๆสังเกตร้องทำไม
อืม อ๋อ ใจเย็นใช่ไหม
เขาเรียก
ใจเย็นหรือไม่สนใจ
ในตำราเขาบอกใจเย็น
โอเค
คุณพ่อจะค่อยๆสังเกตว่าเป็นอะไรจะค่อยๆแก้ไข
อาๆๆอือฮึ ค่ะ
ลูกเนี่ยจะมีการแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองได้มากกว่าแต่ก็จริงนะถ้าเกิดเราโอ๋ลูกมากเนี่ยโตขึ้นบางคนเนี่ย
อืม อย่างที่เราเห็นนะในหนังหรือว่าตามห้างแบบเด็กลงไปดิ้นๆๆเออ
เขา ภาษาอังกฤษเขาเรียกเด็ก spoil แก้ไขอะไรปัญหาอะไรไม่ได้เวลา
หนูจะเอาหนูจะเอา
เด็กเอาแต่ใจตัวเองคือเด็กกระปกกระเปรี้ย
เออ อะฮะ
คือโตขึ้นมาเนี่ยแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยบางทีเจอปัญหานิดนึงร้องไห้ใช่ค่ะ
ใช่ต้องอยู่กับพ่อแม่ตลอดเวลาอืม ค่ะ
ข้อ6ค่ะเขาบอกว่าคุณพ่อใจเย็นแม้ในสถานการณ์ที่ชวนหงุดหงิด จริงคือคุณแม่มันจะปรี๊ดง่ายไงปรี๊ดและเสียงสูง
อืม อืมๆๆลูกกลัวแล้วอา
ใช่แต่คุณพ่อเนี่ยคือจะแบบนิ่งๆใจเย็นมากกว่านะคะเขาก็บอกว่าเมื่อเวลาที่เราจะต้องมีปัญหากับเจ้าตัวน้อยเนี่ยเช่นลูกงอแงไม่ยอมอาบน้ำเนี่ย
อืม นะ ค่ะ เออๆอะเอาไปเลยเธออย่างงี้ใช่ไหม
ปล่อยให้คุณพ่อจัดการบ้าง พ่อก็จะดองไว้5วัน จนกว่าลูกจะยอมอาบ
<chuckles> ไม่อาบเลยเออ
นะคะไม่คุณพ่อเขาจะมีวิธีของเขาเขาอาจจะชวนเล่นในจินตนาการอะไรอย่างนี้ไงแล้วก็พาไปอาบ
ค่ะ อ๋อขี่หลังพ่อมา
ใช่แต่ว่า
ขี่หลังพ่อเดี๋ยวพ่อพาไปอาบน้ำอย่างเงี้ยอืม
คุณแม่จะแบบทำไมไม่อาบ
อืม
ไปอาบเดี๋ยวนี้นะมันไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ลูกก็จะรู้สึกว่าถูกบังคับค่ะเขาบอกว่าเห็นข้อดีของการที่คุณพ่อเลี้ยงลูกแบบนี้แล้วนะคะหวังว่าจะช่วยให้เหล่าคุณพ่อมั่นใจในการเลี้ยงลูกน้อยเราเห็นข้อดีแต่ปกติคุณพ่อเขาไม่ค่อยยอมเลี้ยง
อืม อืม
นะคะอ้าว
<chuckles> นะคุณพ่อฟังให้ดีแล้วกันนะอย่างน้อยก็แบ่งเบาภาระคุณแม่ด้วยอาถูกต้องเลย
ในที่สุดแล้วการเลี้ยงลูกต้องช่วยกัน ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะคุยกันแล้วก็หาทางแก้ปัญหาสำหรับเจ้าตัวน้อยให้ดีนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ